สวัสดีครับ ผมช่างอาร์มครับผม รอบนี้ก็เดินเส้นไปแล้วก็ ลงเงาของ Foodog
ใช้เข็มอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็มีเข็ม 3RL 7RL แล้วก็ 7RM ครับ
เฉดสีที่ใช้มีกี่เฉดครับ
มีทั้งหมด 4 เฉดครับ ก็มี2หยด แล้วก็ 20% 60% แล้วก็เต็มดำล้วนเต็มฝาครับ รอบนี้ก็เดินเส้นไปแล้วก็ ลงเงาของ Foodog ไปบางส่วนครับ ลูกค้ามีเวลาน้อยก็เลยต้องทำไว้ก่อนแค่นี้ครับ
งานนี้คาดว่าใช้เวลาจบประมาณกี่ชั่วโมงครับ
น่าจะประมาณ 8 ชั่วโมงได้ครับ ก็เป็นงานสไตล์แบบ นีโอเจแปน ครับ ส่วนเทคนิคก็ใช้ ลงเงาแบบ เข็มแพรทั่วไปครับ ลงเงาเนียน
ความยากง่ายของงานนี้นี่เป็นบริเวณไหนครับ
ความยากของงานนี้ก็จะเป็นบริเวณใกล้ๆคอครับ อาจจะวางมือยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ในการทำงานก็อาจจะทำงานเมื่อยนิดนึงครับ
ก็คือต้องปรับการวางมือ
ใช่ วางมือองศาตัวอะไรอย่างเงี้ย